พาคาเมียน
ใช่ค่ะ
พาคาเมียนก็คือผ้าขาวม้า
จริงๆเป็นแสลงมาจากผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะแต่ว่าสนใจตรงคำว่าตรงตัวภาษาอังกฤษ
ครับ
IAN ด้านหลังอะค่ะเมื่อนำไปต่อกับคำนามเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกลุ่มคนหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่รักหรือชื่นชอบผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ้าวแนะนำก่อนนี่คุณแอนนะครับสวัสดีครับนี่
ใช่ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้าของกิจการผ้าขาวเมียนผ้าขาวเมียน
ค่ะ ค่ะ ผ้าขาวเมียนค่ะ
ผ้าขาวเมียนนะฮะก็คือ
ผ้าขาวเมียนเป็นภาษาไทยป่ะคะ
เป็นคำที่คิดขึ้นมาเองอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเหมือนแคนาดา
อ๋อ
Canadian อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
เริ่มต้นสนใจในผ้าขาวม้านี่เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ยังไงครับ
ก็จริงๆที่บ้านประกอบธุรกิจโรงงานทอผ้าขาวม้ามาประมาณ40ปีแล้วอะค่ะ
อ๋
โอ้
ใช่แต่ทีนี้ด้วยความที่แบบเราก็เรียนหนังสืออะไรไปปกติก็ไม่ได้ใช้ผ้าขาวม้ามาทำงานอะไรอะค่ะก็ทำงานปกติพอทำได้สัก5
อ ครับ
ปีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองเนาะก็เลยมองรอบๆตัวก่อนว่าอะไรที่เราหยิบจับได้ง่ายที่สุดแล้วก็เริ่มต้นง่ายที่สุดอะค่ะก็คือเป็นตัวผ้าขาวม้าเนี่ยแหละแล้วเราก็ยังรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
ตัวผ้าขาวม้ามันยังมีความสนุกยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะอะค่ะ
อืมนี่ไงพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้เพิ่มมูลค่าให้มัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเริ่มคิดที่จะทำ
ใช่
ต่อยอดจากธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ให้แตกต่างออกไปอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ถ้าผ้าขาวม้าแบบเดิมๆคนก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเชยมันโบราณ
ใช่
อ่า
ก็เลยเอามานั่งคิดว่าทำไมคนถึงคิดว่าผ้าขาวม้ามันเชยมันโบราณทั้งๆที่ผ้าขาวม้าคือผ้าลายสก๊อตเนี่ยแหละแต่ว่าผ้าลายสก๊อตของต่างประเทศเนี่ยเขายังนิยมอยู่เขายังใช้เราก็เลยทำเหมือนวิจัยเล็กๆว่าเพราะอะไรคนถึงคิดว่าผ้าขาวม้าเชยเพราะว่าสีแล้วก็ลายเนี่ยค่ะมันไม่ได้ทำการพัฒนา
อืม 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 ครับ
เราก็เลยมาเล่นที่เรื่องของสีแล้วก็ลายออกแบบ ใหม่ทั้งหมดอะค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์กันบ้างดีกว่านะที่นี่อะไรเด่นๆเลยแต่อันชิ้นแรกที่ทำขายคืออะไรอยากรู้ครับ
หมอนค่ะ
หมอนเลยง่ายๆ
ใช่เป็นหมอนเลย
เออหมอนอย่างนี้เลย
ก็จะเป็นหมอนอิงด้วยหรือว่าจะเป็นหมอนเป็นเบาะรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น็อต
เป็นปลอกหมอนอย่างนี้เลย ครับผมหมอนอย่างนี้สนนราคาไปเท่าไหร่
350 บาทค่ะ
30 บาทก็โอเคนะก็เป็นราคาที่นะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทย
ค่ะ เป็นคนไทยค่ะ
คนไทยก็ชอบ
คนไทยชอบค่ะเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วชื่นชอบผ้าขาวม้าอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่วิถีชีวิตเนาะไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเราก็เลยเหมือนคิด Product ที่มันตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน ให้ตอบรับเขามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็จะเห็นนะครับในร้านนี้ก็จะมีหลายๆอย่างที่ทุกไม่เห็นหลายอย่างทุกอย่างทำจากผ้าขาวม้านะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะมีน้องหมีนี่น้องหมี
อ่าตุ๊กตาหมี
ค่ะ
อ่านี่ แล้วลายที่ว่าแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ยังไงเพราะผมรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับผ้าขาวม้าที่มีอยู่เนาะ
ใช่ก็ผ้าขาวม้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้อยู่ประมาณ4-5สี
อืม
ขาวดำแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงิน
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ลายเนี่ยก็จะเห็นเป็นลายอย่างเงี้ยอย่างที่พี่น็อตเห็นเนี่ยก็คือเป็นลายตาราง
ครับ
หมากรุกปกติใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเอามาเหมือน
อืม
ในเรื่องของสีอย่างเงี้ยเราก็เล่นสีพาสเทลลงไปเพิ่มสีที่เขาไม่ค่อยทำผ้าขาวม้ากันอย่างเช่นพวกสีชมพู
อืม อืม
สีฟ้า
อืม
สีเขียวพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราใส่ลงไปให้มันมีความสดชื่นความแบบ
อืม
ความทันสมัยมากขึ้นในเรื่องของลายอย่างเงี้ยจากลายหมากรุกธรรมดาก็จะเป็นแบบเหมือนเพิ่มเส้นสายขีด
อืม ซับซ้อนมากขึ้นหน่อยซับซ้อนหน่อยอันนี้
ใช่เล็กๆลงไปค่ะอย่างอันนั้นเป็น signature ของพาคาเมียนใช่ค่ะ
น่ารักนะ อันนี้เหรอ ก็คือสีนี้เป็น signature
ใช่เป็นสีนี้เป็น signature
เป็นสีที่เราคิดเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราทำผ้าออกมาหลายๆสีหลายๆแบบแล้วเนี่ยแม่มีก๊อปปี้ไปขายบ้างไหม
ไม่ได้
<laughs> จดลิขสิทธิ์
ห้ามห้าม
จดลิขสิทธิ์เลย
จดจริงๆจดไม่ได้แต่ว่าห้ามจดกับตัวเองไว้นะคะเพราะว่าผ้าขาวม้าเป็นอะไรที่จดลิขสิทธิ์ไม่ได้นะคะ
เออ เขาเป็นภูมิปัญญา
ใช่เหมือนเป็นภูมิปัญญาแล้วก็มันเหมือนเป็นแค่เป็นลายสก๊อตคือแค่เป็นลายยืนกับลายพุ่งแค่นั้น
เขาทำกันมานานแล้ว อืม
I feel forced to believe that this one could be meant for me. And every time we meet, I can feel the solid ground under my feet. Every slow
นี่ผลิตภัณฑ์ของผักขมิ้นนะครับโอ้โหตอนนี้มีมากมายไก่กองไปหมดเลยอ้าว
ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นกระเป๋าแบบเป็นอเนกประสงค์อะค่ะ
ผ้าขาวม้าพลาสติกด้วยคืออะไร
ใช่อันนี้เป็นที่เราพัฒนาขึ้นมาค่ะก็คือเอาผ้าขาวม้าไปเคลือบกับพลาสติก
อืม นี่อะไรจ๊ะ
อันนี้เป็น item ยอดฮิตของพาคาเมียนะคะคือเป็นผ้าพันคอ
อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ะข้อดีของผ้าขาวม้านี่ยิ่งซักยิ่งนุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ยิ่งซักก็ยิ่งยุ่มสบายฮะ
ใช่นุ่มค่ะ
อ๋ออันนี้เนี่ยเราก็เป็นผ้าพันคอได้
ค่ะ
เวลาไปต่างจังหวัด
ใช่แล้วก็เป็นฝ้าย100%ด้วยค่ะทั้งหมดของพาคาเมียนคือเป็นผ้าฝ้าย100%ทั้งหมดอะค่ะ
หนาวๆหน่อย อ๋อ อ๋อ
อืม
กลางวันพาดคอกลางคืนอาบน้ำได้
ค่ะอันนี้อาจจะเซ็กซี่นิดนึง
อันนี้อาบคนเดียวไม่เป็นไร
ซีทูใช่
<laughs> นี่ก็เป็นผ้าออกมาสวยงามนะสีสันนะให้ดู
เป็นผ้าพันคอใช่
ก็ดูทันสมัยขึ้นอย่างที่คุณแอนบอกนะดู
ใช่ค่ะ
I see a new lands outlined under me, but you're unreachable. Oh, nobody told.
คนจะหาซื้อผักขมิ้นได้ที่ไหน
ก็ถ้าที่หน้าร้านตรงนี้เลยก็คือที่รามอินทรากม8อะค่ะแต่ว่าจะเปิดเป็นเหมือนเป็นโชว์รูมออฟฟิศมากกว่าเป็นขายปลีกเนี้ยค่ะก็จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึง5โมงเย็น
เอามาแปด
แล้วก็ถ้าขายใช่ค่ะถ้าขายปลีกเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ร้านสยามจริงใจโครงการเอเชียทีโกดัง2ซอย2
อืมออฟฟิศเอานะ เอเชียทีค
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หนูเคยไปเคยเห็นใช่ใช่
เคยเห็นนะอ่า
ค่ะอันนั้นก็จะเป็นร้านขายปลีกเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีฝากขายตามห้างนะคะตามห้างสรรพสินค้าพวกอมรินทร์พลาซ่าเอ็มโพเรียมในร้านเดอะช็อปของ
อืม อืม
TCDC อะค่ะแล้วก็
อืม
ที่เมกะบางนาในร้านเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็มีฝากขายประเภทต่างๆเลยแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยด้วยผ้าขาวม้าเป็นสิ่งที่อยู่คู่เรามายาวนานนะเราควรจะช่วยกันส่งเสริม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเป็นสินค้าของคนไทยเจ้าของคนไทย
ค่ะ
ทำในประเทศไทยนะเงินก็จะหมุนไปอยู่ในประเทศเราดีไหม
ไทย ใช่ค่ะดีค่ะใช่
ใช่ไหมเราต้องช่วยกันส่งเสริมนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแอนมากๆเลยครับขอบคุณครับที่บ้านนี้ให้หมดเลยเหรอ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ให้หมดเลยค่ะ
ไปเลยพวกเรา
And so we meet again, I can see your lips move.